เจ้าเป็นจั่งใดเจ้าเฮงเจ้าปังกันบ่ ข้อยว่ามันก็เฮงอยู่เดะ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดกันแน่กับประเทศฮานอยของมื้อวานของเจ๊ปู เจ้าเป็นจั่งใดเจ้าเฮงเจ้าปังกันบ่ ข้อยว่ามันก็เฮงอยู่เดะ <laughs> สำหรับมื้อนี้เจ๊ปูสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวประเทศลาวคือเก่า ไปสำหรับประเทศลาวงวดที่แล้ว วันพุธเจ๊ปูต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีหลี เจ๊ปูวิเคราะห์ผิด เจ๊ปูวิเคราะห์พลาดไปต้องขอโทษขออภัยข้อยเองก็เซ็งคือกันญ้อนว่าข้อยก็บ่ถูก ข้อยเองก็บ่ถูกข้อยก็เซ็งข้อยก็ป่วยจิตคือกันว่ามันคือเป็นแนวนั้นมันคือออกแนวนั้นน้อ ลาวของข้อยคือเป็นแนวนั้นในมื้อวันพุธ แต่มื้อนี้ข้อยสิมาแก้ตัวไปสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮงไปรวยไปปัง ไปเป็นเศรษฐีประเทศลาวกัน ไปกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ประเทศลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เจ๊ปู ตีมาแล้ว วิเคราะห์มาแล้ว จังใดก็มา จังใดก็ปัง วิ่งรูดไปกันเลย หนึ่ง สาม ฟันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฟันเลย หนึ่ง สอง สาม สอง เจาะเน้นเน้น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า แบบเน้นเน้นรวยรวยปังปัง ลัดฝ่าไปเลย หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ้ามักบ่ เลขที่ข้อยวิเคราะห์มา คันเจ้ามักเจ้าก็ตามได้เลย คันเจ้าบ่มักปล่อยผ่านได้เลย มักแท้แน่นอนก็คือคนที่ติดตามมาตลอดสิรู้ว่าดวงข้อยเป็นจั่งใด แม่นบ่แม่น มาเบิ่งกันเลย คันได้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศแล้วนี่บ่มีว่าหลุด บ่หลุดแน่นอน คันหลุดก็คือน้อยแรงน้อยอีหลี บ่เชื่อเจ้าย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลังๆได้เลย ถ้าไปเบิ่งคลิปก่อนๆของข้อยได้เลย มีน้อยแรงที่สิหลุดพ่อแม่พี่น้อง แล้วข้อยบ่ได้มีแค่ YouTube บ่ได้มีแค่ YouTube ช่องทางเดียว สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้อยมีทั้งช่องทาง Facebook ช่องทาง ไลน์ ช่องทาง Facebook นี่ เขามาคุยเขามาเว้ากันได้เลย อยากได้อยากแบบใดอิหยังจั่งใดมาปรึกษาข้อยได้เลย ทักมาเว้ากับข้อยได้เลยในเพจเจ๊ปูพาเฮงสามห้าหก ชื่อนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง พิมพ์หาได้เลย ส่วนในห้องไลน์คันเจ้าอยากได้เจ้าเข้าไปในเพจ Faceboo ทักมาขอข้อย เดี๋ยวข้อยสิส่งไลน์ให้ เจ้าบ่ต้องห่วงว่าสิเสียเงินเลย ญ้อนว่าข้อยให้เจ้าเข้าฟรี แล้วข้อยลงแนวทางให้เจ้าตั้งแต่เช้าฮอดแลงกัก เช้าฮอดแลงแบบฟรีฟรี อยากรู้มันปังบ่ปัง อยากรู้ว่าข้อยแม่นบ่แม่น เจ้าเข้าไปเบิ่งในหอยห้องได้เลย มีให้ซุอย่างตั้งแต่ตั้งแต่นิจนฮอดดาว บ่ได้มีแค่ของข้อยเดะ มีของผู้อื่นนำ ข้อยก็ลงให้นำ เข้าไปเบิ่งแนวทางฟรีฟรีได้เลย แถมบอกผลฟรีฟรี สำหรับมื้อนี้ข้อยขอให้ซุผู้ซุคนที่เบิ่งจนจบจบคลิปหั้นดอก เฮงเฮงรวยรวยปังปังไปนำกัน เฮาสิไปเป็นเศรษฐีประเทศลาวละมื้อนี้ ไป ถ้าเบิ่งโลด ไปรอลุ้นผลนำกันพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เจ๊ปูก็ขอตัวไปกินข้าวก่อน ข้อยเมื่อยหลายมื้อนี้ เบิ่งจากเสียงแหบบ่ทันเซาตั้งแต่สงกรานต์ ก็ว่าบ่ได้ไปกรีดใดน้า เป็นหยังเสียงคือเป็นแนวนี้ ขอตัวไปกินยาก่อนพ่อพี่น้อง ไปกินข้าวกินยา แล้วก็นอนพักผ่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ